นะเดี๋ยวถ้าหนึ่งสโลว์นะ
หนึ่งพิเศษ
ช้างอยู่ก่อน
อ๋อ
ปล่อยง่ายๆเลยปล่อยยังไงก็ไม่ดับครับ
อ๋อมันจะไปของมันเองอ๋อ
อ๋อ อันนี้เหมือนกับใน
เหยียบยังไงมันก็จะไปช้าๆที่เรียนท่วมล้อ ยังไงมันก็จะไปของมันเรื่อยๆครับ
อ๋อเขาเรียกว่าเกียร์ slow
ครับ
อันนี้แบบถ้าอยู่ในเลน
อันนี้สองนะ
สอง
นั่นดับเลย
ดับ
เดี๋ยวเมื่อกี้โดนเกียร์สามโดนเกียร์สี่ ไม่น่าดับนะเมื่อกี้โดนเกียร์สี่ถึงดับ
สอง สงสัย
อันนี้สองครับ
ปกติสองไม่น่าดับเนาะ
ครับ
แล้วเอาเราก็เลี้ยวซ้ายแล้วเดี๋ยวเราไปวนกลับมาได้ใช่ไหมคะ
ถอยเอาแถวนี้นะครับ
ถอยเอาอ๋อโอเค ไม่
มันกระจกว่ามีผมมองมันว่ามันมองไม่เห็น
อ๋อมันไม่มีกระจกเออ
กระจกมองข้างไม่เห็นตาบอดเลยนะนี่คือคนตาบอดเลย รถมาเมื่อกี้
อ้าวแต่พี่ก็ขับได้นี่ทำไมพี่ไม่มีใบขับขี่อะครับ
ช่างขับได้ทุกคน
เคยมีอยู่ครับแต่มันผมก็เลยต่อยังไม่ได้ไงไม่มีเวลาไปต่อแค่บสอง
อ๋อ
ขี้เกียจผมอยากจะไปหาขับรถอยู่เหมือนกัน
ข้างในนั้นมันไม่มียูเทิร์นใช่ไหมมันเป็นโกดัง
ไม่ครับเราถอยเอาเข้า
ไม่อยากลองว่าถ้ายาวหน่อยใส่เกียร์ยังไงไงพี่
ฮะ
อุ้ย
เดี๋ยว